มากันที่ข่าวของคาซูโตะ อิโอกะกันสักหน่อยละกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งที่ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะ ถึงแม้ว่าไฟต์ล่าสุดจะ ไม่สามารถแย่งแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ไอ บี เอฟ มาครองได้สำเร็จก็ตาม
ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เอ เค ยี่สิบสี่ ต้องมีแอทนำหน้าด้วยนะครับ
ก็คาซูโตะ อิโอกะนะครับ ถือได้ว่าเป็นแชมป์โลกสี่รุ่นคนแรกของประเทศญี่ปุ่นเนาะ และกำลังอาจจะมีอาจจะมีคิวได้ชิงแชมป์โลกเป็นรุ่นที่ห้าเร็วๆนี้ ซึ่งอันดับโลกปัจจุบันของคาซูโตะ อิโอกะนะครับ ก็ มีอันดับโลกอยู่อันดับเก้าเนาะในรุ่นแบนตัมเวทหรือว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ของ ดับเบิลยู บี เอ ซึ่งอันดับโลกณปัจจุบันเนี่ย มันมีนักชกญี่ปุ่น ในสายของ ดับเบิลยู บี เอ เนี่ยเป็นเป็น มีนักชกของญี่ปุ่นติดอันดับหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอันดับหนึ่งก็คือเทนชิน ซึ่งก็เทนชินเนี่ยมีคิวจะ ชิงแชมป์ที่ว่างของ ดับเบิลยู บี ซี ในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว ส่วนไดโกฮิกะนี่ก็รั้งอยู่อันดับสองนะ เออเทนชินอันดับหนึ่งไดโกฮิกะรั้งอยู่อันดับสอง แต่ว่าไดโกฮิกะนี่ก็ประกาศแขวนนวมไปแล้วเนาะ ส่วนอันดับสามนี่ก็เป็นทาคุมะอิโนเอะ แต่ก็อย่างที่ทราบกันว่ามีคิวจะชิงแชมป์โลกกับทางด้านเทนชินในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่วนอันดับสี่ก็ทางด้านก็คือทางด้านริกุมาสึดะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไง ส่วนอันดับแปดนี่ก็คือทางด้านเรียวสุเกะนิชิดะก็เคยเป็นอดีตแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของ ไอ บี เอฟ แต่ว่าล่าสุดก็เตรียมขยับรุ่นไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์อย่างแน่นอนแล้ว ส่วนอันดับเก้าก็คือทางด้านคาซูโตะ อิโอกะ ถ้าดูจากตามแผนผังเนี้ยอันดับโลกของ คาซูโตะ อิโอกะก็น่าจะขยับขึ้นไปอีกนะ เพราะว่าถ้าจากการจัดอันดับใหม่ล่าสุดเนี่ยจะไม่มีชื่อของทั้งเทนชินไดโกฮิกะ แล้วก็ทาคุมะที่ก็มีทั้งแขวนนวมแล้วก็ไปชิงสถาบันอื่น แล้วก็รวมไปถึงเรียวสุเกะนิชิดะที่ก็ ข้ามไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ก็เท่ากับว่าคาซูโตะ อิโอกะอันดับโลกจะพุ่ง แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ชิงแชมป์โลกในสายนี้อย่างแน่นอนเอออันนี้ก็ รอลุ้นแล้วกันก็แววว่าคาซูโตะ อิโอกะถ้า ไม่เกินภายในปีหน้าน่าจะได้ชิงแชมป์โลกเป็นรุ่นที่ห้าอย่างแน่นอน แต่ว่าจะทำสำเร็จหรือไม่นั้นก็ต้องว่ากันอีกทีครับ